ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ไม่ใช่ชาวบ้านค่ะ ทหารเขมรปลอมตัวป่วนทมอดา เผารั้วกั้น รื้อลวดหนามเละ ฝั่งไทยไม่ทน นัดวันดีเดย์บุกดับห้าว ทหารเขมรเริ่มแฝงตัวปลอมเป็นชาวบ้านในพื้นที่พยายามจะป่วนแล้วก็ใช้ความรุนแรงค่ะ ฝั่งไทยเตรียมนัดวันบุกทมอดาดับห้าว สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งทมอดาค่ะ ที่อำเภอเวอร์เวง จังหวัดโพธิสัตว์ตรงข้ามกันกับตำบลเขาล้านจังหวัดตราดกำลังทวีความตึงเครียดอย่างมากนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ มีประเด็นความขัดแย้งจากการที่กองทัพเรือไทยได้นำตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากไปวางกั้นบริเวณชายแดนทมอดา เพื่อเพิ่มมาตรการความมั่นคงและลดความตึงเครียดจากการเผชิญหน้า โดยยืนยันว่าการดำเนินการนี้ไม่ผิดข้อตกลงหยุดยิง อย่างไรก็ตามค่ะ ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในเขตแดนของตน ตามอนุสัญญาปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ค่ะ ล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่ากลุ่มชาวกัมพูชาได้บุกเข้าไป รื้อถอนแผงกั้นถนนของฝั่งไทย และจุดไฟเผาบริเวณริมถนนในพื้นที่ทมอดาค่ะ เพื่อพยายามจะเปิดเส้นทาง
我都把它招了。哎，ចោលហើយ หมดហើយ หมดហើយ
นอกจากนี้ค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็พบว่ามีกลุ่มของชาวกัมพูชาค่ะ เข้ามารื้อรั้วลวดหนาม พร้อมทั้งลากไปทั่วค่ะ เพื่อเยาะเย้ยทหารไทย
เขมรครับก็ท้าทายอีกแล้วครับวันนี้ที่ทมอดาครับนะครับ ใช้รถนะครับยนต์นะครับกระบะลากลวดหนามไปอีกแล้วครับโอ้โหวันเมื่อวานนี่ก็เผารั้วไม้ครับวันนี้ก็นี่ครับรื้อลวดหนามไปอีกแล้วทหารไทยอยู่ใส่เนาะหรือมันลอยเอาไปบ่หรือจังใดนี่ โอ้โหไม่ใช่คอนเทนต์นะครับนี่เรื่องจริงแน่นอนนะครับนี่ทมอดา
ในส่วนของท่าทีของฝั่งไทยนะคะ ก็มีทางด้านของเพจกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ ออกมาเคลื่อนไหวถึงแผนในขั้นต่อไปนะคะ โดยนัดหมายว่าอีกสองวันจะเข้าไปติดตั้งกล้องและไฟในทมอดา พร้อมท้าค่ะ ท้าไอ้ฟ้านให้ออกมาเจอกัน มีรายละเอียดบอกว่าสุดท้ายก็ปอดแหกเหมือนเดิม ฟ้านจีนหัวหน้าทหารเขมรที่ทมอดา บอกจะมายิงผมที่ไทยภายในสามวัน ตอนนี้เลยมาสองวันแล้ว มันยังไม่โผล่มาเลย รังแกคนมาเยอะพอเขาไม่ตอบโต้ก็เหลิงได้ใจ ทำจนเคยตัว พอเจอคนสู้จริงๆ ร้องจนเสียงหลงไม่กล้า แล้วอีกสองวันผมจะไปที่ทมอดา ไปทำกล้องวงจรปิดกับไฟ ถ้าฟานไม่เข็ดมาใหม่ได้นะจำไว้นะคนไทยเรามีศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆแต่ที่น่าสนใจนะคะและก็หลายๆคนพากันสงสัยค่ะนั่นก็คือคนเขมรที่ออกมาทำลายไม้กั้นถนนแล้วก็ลวดหนามเป็นชาวบ้านจริงๆหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีทหารหลายคนนะคะปล่อยภาพแชร์ค่ะว่าทหารเขมรปลอมตัวเป็นชาวบ้านพรางตัวเข้าไปในพื้นที่หรือว่าคนที่เข้ามาป่วนในทมอดาก็คือทหารที่ถูกส่งมานั่นเองค่ะถึงได้ห้าวนักหนาขนาดนี้และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว